สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะ ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะ มาดูกันครับว่า ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะมีอะไรบ้าง ทั้งนี้เราขอออกตัวก่อนนะครับว่าทางชีลองฟาร์มไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะ ไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ปศุสัตว์นะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมานาน แล้วก็ไปอบรมมาบ้างศึกษาผ่านสื่อโซเชียล เช่น อินเทอร์เน็ต Facebook YouTube Google แล้วก็ศึกษาไปในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่อง ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะ ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงแพะ ก่อนอื่นก็ยกข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งแพะจะมีลักษณะตัวเล็กครับ จะมีจะมีลักษณะตัวเล็ก แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราสตรีก็สามารถเลี้ยงได้ครับ ส่วนข้อดีข้อที่สองคือ แพะใช้พื้นที่ในการเลี้ยงค่อนข้างน้อยครับ เช่นสามารถไปขังคอกยืนโรงได้ครับ ข้อดีข้อที่สามก็คือ การให้อาหาร แพะตัวเล็ก การให้อาหารหรือการกินอาหาร ก็กินได้น้อยครับ ไม่เหมือนวัว วัวตัวใหญ่ตัวโตก็จะกินอาหารได้เยอะกว่าแพะครับ ข้อดีข้อที่สี่คือ ถ้าเลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งครับ แพะแบบไร่ทุ่งก็แพะจะมีความสามารถสามารถหากินได้เก่งครับ แพะมีอุปนิสัยในการหาอาหารได้เก่ง เช่น กินใบไม้ กินหญ้า หากินได้หากินได้เก่งมากเลยครับ ต่อมาข้อที่ห้า แพะสามารถกินอาหารได้หลากหลายอย่างครับ เช่น กินใบไม้ กินหญ้า กินผัก กินกินผลไม้ แพะสามารถกินได้หลากหลายอย่าง ต่อมานะครับ ข้อดีข้อต่อมา ข้อดีข้อที่หกคือ แพะสามารถช่วยในการกำจัดวัชพืชในไร่ในนาในสวนได้นะครับ ต่อมาข้อดีข้อที่เจ็ดก็คือ สามารถนำเนื้อแพะหรือนมแพะครับนำนมแพะเอาไปบริโภค หรือเอาใช้น้ำนมแพะนี้ไปสกัดผสมกับสบู่เป็นครีม หรือว่าเป็นสบู่บำรุงผิวได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเลี้ยงแพะบางส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อเสียครับ ข้อเสียของการเลี้ยงแพะก็คือ ข้อเสียข้อที่หนึ่ง แพะตัวเล็กมักจะมีภูมิต้านทานเกี่ยวกับโรคนั้นน้อยกว่าวัว ทำให้ป่วย ป่วยบ่อย เจ็บบ่อย แล้วก็ตายบ่อยครับ ข้อเสียข้อที่สองคือ แพะมักเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือพูดในหนึ่งคือ มักเป็นโรคภูมิแพ้ครับ มักเป็นโรคภูมิแพ้ ถ้าเรารักษาไม่ทันท่วงที ก็มีโอกาสตายได้สูงเช่นกัน ดังนั้นนะครับ คนเลี้ยงแพะแกะหรือเกษตรกร ที่เลี้ยงแพะแกะก็ควรมียา ยาจะมีหลายอย่างครับ เช่นยาลดไข้ แก้ปวด ยาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ยาจำพวกยาปฏิชีวนะ ไว้ประจำคอกประจำฟาร์ม เพื่อ ช่วยในการรักษาเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปรึกษาคุณหมอปศุสัตว์ครับ ข้อเสียข้อที่สามคือ แพะมักเกิดเป็นโรคครับ โรคเกี่ยวกับพยาธิครับ พยาธิในที่นี้ก็คือ เช่นพยาธิภายนอก จำพวกพวก กากเกลื้อนเป็นต้นนะครับ ส่วนพยาธิภายในก็คือ พวกพยาธิ ตัวตืด พยาธิแส้ม้า พยาธิเส้นด้าย พยาธิต่างๆครับ ที่มีมีอยู่ใน ตัวในลำไส้ในกระเพาะของแพะนะครับ ต่อมาครับคือ แพะมักมักมักจะเป็นโรค โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับพยาธิเม็ดเลือด ก็มีพาหะโดยยุงเหลือบลิ้นไหล จะนำพาหะจะนำเชื้อโรคนี้มาเข้าสู่แพะตัวหนึ่ง แล้วก็ จะดูดเลือด ไปติดต่อกับแพะอีกตัวหนึ่ง ทำให้ระบาดในคอกในฟาร์มนะครับ ส่วนวิธีการรักษาและการป้องกันเราได้ทำคลิปไว้ก่อน ทำคลิปไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เกี่ยวกับการรักษาแพะแกะที่เป็นโรคเกี่ยวกับพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ว่าจะใช้ตัวยาตัวไหนป้องกัน จะใช้ตัวยาตัวไหนรักษาก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ต่อมาข้อเสีย ข้อที่สี่คือ แพะนะครับ มักจะเป็นอริ กับสุนัขนะครับ สุนัขก็จะเข้ามากัดแพะ ทำให้แพะบาดเจ็บหรือว่าตายได้นะครับ ส่วนทางชีลองฟาร์มก็มี มีเคสหลายๆเคสครับ โดนสุนัขที่เข้ามากัด โดยจะลอดรั้วเข้ามากัดแพะทำให้แพะบาดเจ็บ แล้วก็ตายได้ครับ ต่อมาข้อเสียข้อที่ห้าคือ เวลาแพะป่วยจะแสดงอาการคล้ายๆกันนะครับ เวลาแพะป่วยมักจะแสดงอาการคล้ายๆกัน ส่วนเราก็จะต้องมีการพิจารณาว่าจะใช้ตัวยาอะไรรักษาเบื้องต้น หรือจะปรึกษาคุณหมอ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับ ว่าจะใช้ตัวยาอะไรหรือปรึกษาคุณหมอปศุสัตว์นะครับ ให้มาดูแลมารักษา ต่อมาข้อที่หกก็คือ ข้อเสียเกี่ยวกับการตลาดนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาถามทางชีลองฟาร์มผ่าน YouTube นะครับ ถามว่าเลี้ยงแพะแล้วขายที่ไหนครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลย ส่วนมากก็เหมือนเดิมครับที่เราก็ตอบไปว่า ส่วนมากแพะแกะเราจะขายที่หน้าคอกหน้าฟาร์มสำหรับฟาร์มที่ใหญ่ที่มีชื่อแล้วนะครับ มีชื่อมีเสียงแล้วก็สามารถขายที่หน้าคอกหน้าฟาร์มได้เลย ส่วนแพะหรือว่าเจ้าของฟาร์มที่ยังไม่มีชื่อไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีคนรู้จักก็ลำบากหน่อยนะครับ ก็ต้องหาลูกค้า หาพ่อค้าแม่ค้านะครับ โดยส่วนมากก็จะโพสต์ขายผ่านกลุ่มซื้อขายแพะแกะใน Facebook ครับ กลุ่มซื้อขายแพะแกะใน Facebook เป็นหลัก โดยการโพสต์ขายครับ ก็จะมีพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าเข้ามาซื้อ เข้ามาซื้อมาต่อต่อรองราคากัน ประมาณนี้ครับ ข้อเสียข้อถูกก็คือ การตลาดครับ เราต้องรู้จากการตลาดครับว่าจะขายที่ไหนจะขายยังไง หรือว่าขนาดแพะแกะตัวนี้จะขายราคาเท่าไหร่ จึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อของพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ามากดราคานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียบางส่วนเท่านั้นนะครับที่เรามาแนะนำในคลิปนี้ครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ